พี่อยากรู้แค่ว่าทำไมมันต้องเครื่องเทศมากมายขนาดนั้นเพราะว่าแบบสำหรับเราแบบไก่ทอดอะ
ฮะ อืม
มันพิเศษยังไงฮะ
ใช่
พิเศษเลยนะครับก็คือเราใช้เวลาหมักเนี่ยกับเครื่องปรุงเนี่ยกับเครื่องเทศ 14 ชนิดเนี่ยใช้เวลามากกว่า
ค่ะ
12 ชั่วโมงแล้วไก่ก็เป็นสดใหม่ทุกวัน
อ๋อ เขาไม่ใช้ไก่ฟรีซค่ะ
นะครับ ใช่แล้วก
ใช่ค่ะเราจะไปเลือกเอ็งเลย
ไปเลือกไก่เองที่ตลาด
ทุกวันเหรอซื้อใหม่สดๆทุกวันเป็นไก่สดเงี้ยเหรอ
ทุกวัน ใช่ครับ ใช่ครับไก่สดแล้วก็ไม่
ใช่ค่ะ
<coughs> มีการทอดทิ้งไว้
อ๋อพอลูกค้าสั่งถึงจะเอามาทอดให้ใหม่ๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยไก่ทอดตัวอันนี้เป็นสะโพกแบบแล้วก็แบบเป็นหม่าล่านะ10 เต็ม 10เลยนะ
จริงเหรอ
ส่วนอันนี้เป็น อะไรฮะ
เป็น red เหมือนกันค่ะ
ตัวนี้เป็น red ครับแต่ตัวนี้จะเป็น black
เป็นอะไรนะ
เหรอ
เป็น red หม่าล่า
เป็น red หม่าล่าเหมือนกัน
เป็นเรด
red หม่าล่า
รสชาติจะเหมือนกันค่ะจะเป็น red แต่คนละ
ใช่ครับแต่เป็นคนละส่วน
อ๋อแต่เป็น
ส่วน
เฉยๆ
คนละส่วน
คนละส่วนอันนี้สะโพกอันนี้เป็นปีก
ใช่ครับ
เอออันนี้
และอันนี้
อันนี้ก็เป็น black หม่าล่าครับ
black
จะเคลือบ
อันนี้
แบล็กหม่าล่า
ซอส
black หม่าล่าก็คือเผ็ดน้อยกว่า
เผ็ดน้อยกว่า
ใช่
เต็ม 10ให้เท่าไหร่
หนูกินอันไหนฝ้ายกินอันไหน
น่าจะ 5 ครับกลางๆเพราะ
โอ้หนูกินอันนี้กับอันนี้ค่ะ
เต็ม 10 ให้ 5
รสชาติจะครบรสมากกว่า
สำหรับคนที่อยากทานเผ็ดแต่ว่าทานเผ็ดนิดๆหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็น black หม่าล่า
อ่ะพี่อ่านลองพี่อ่านลอง
เหรอ พี่
ใช่ครับ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
สั่งเมื่อไหร่ทอดให้เมื่อนั้นโอ้ยอร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
คือจริงการกินไก่มันต้องใช้มือใช่ไหมคะ
ครับ
เลือกกินอันไหนไปอันนี้ป่ะ
พี่เห็นหนูกินทุกอย่างหนูใช้มือหมดพี่กิน
เลือกกินอันนี้ป่ะ
อุ๊ย
อันนู้น
อ๋อเหรออันนี้ก็อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยมาก
แล้วขายแต่ไก่ทอดกับเนี่ยสลัดแค่เนี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับก็มีสปาเกตตี้ด้วยครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมมานะครับ
เราก็จะมีเมนูของหวานเนาะแต่วันนี้ไม่ได้เตรียมมาค่ะ
ใช่ครับ
เอางั้นให้พี่เขาแนะนำแต่ละเมนูดีกว่าจริงๆแล้วเราถามแบบถามแล้วเข้าปากถามแล้วเข้าปากบางทีอาจจะไม่ชัดเจน
เออ
อันนี้ชื่อจริงๆของมันคืออะไรคะเมนูนี้
เมนูนี้เป็นข้าวไก่ red ครับเป็นข้าวที่ทานคู่กับสะโพก red ไม่ต้องทานคู่กับอะไรเลย
ข้าวไก่เรด อ๋
นะครับตัวก็มี
อืม
อ
รสชาติอยู่แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
red หม่าล่า
ก็คือเป็น red หม่าล่าแต่เป็นปีกนะครับครับ
อืม
ตัวที่พี่อันกำลังลองอยู่ก็จะเป็น
กิน
Black
black หม่าล่านะครับ
หม่าล่า
ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลยฮะ
มันต่างยังไงอ่ะ หรออุ้ยตายแล้วต้องชิม
ก็คือ
รสชาติ
มันจะเผ็ด
ความเผ็ดมันน้อยกว่า
ใช่
ใช่
ความเผ็ด
ค่ะ
ครับ
น้อยไปครึ่งหนึ่ง
แล้วก็กลมกล่อมกว่า
มันจะกลมกล่อมอะค่ะ
แล้วอันนี้นะคะเมนูนี้
เมนูนี้ก็อันนี้เป็นรวมครับ
ใช่ Happy Family ใช่ไหม
ใช่ครับใช่แต่ว่า
Happy Set Happy Set
พิเศษ
แต่ที่พิเศษดูตรงนี้ค่ะ
อันเนี้ยก็จะเป็น
ชื่อเมนูอะไรคะ
Chicken and Waffle นะครับเมนูนี้ก็เป็นของทางอเมริกาใต้วัฒนธรรมเขาก็จะกินคู่กันเหมือนกินกับเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นวอฟเฟิลแทน
อื ม เท่า
พี่
ครับ
ไหร่คะ Chicken and Waffle เนี่ยเท่าไหร่
อันนี้ก็ราคาอยู่ที่225 บาทครับ
อ
เฮ้ยไม่แพง
โอเคืมาทั้งชิ้น
ม
ไม่แพงแล้วคือวาฟเฟิลเนี่ยหอมแป้งข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ
แล้ว
กินคนเดียวไม่หมดอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
อืม แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยกระทะอย่างเงี้ยค่ะอย่างอันเนี้ยพวก red chicken อย่างเงี้ย
ก็จะเป็น129 บาทครับ
อื
โอเคราคาน่าเอ็นดูมาก
ม อืม
ร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงปิดวันไหนหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ค่ะร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนแบริ่งค่ะอยู่ระหว่างซอย 23 กับ 25 นะคะ
โอ้
สามารถจอดรถ
นั่งรถไฟฟ้าไปก็ได้เนาะ
ได้ค่ะลงสถานีแบริ่งค่ะแล้วนั่งรถไม่จะแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้ค่ะเข้าไปก็ได้ข้างหลังร้านจะมีที่จอดรถนะคะ
อืม
ร้านเปิด
ร้านเปิดก็ช่วงนี้ก็จะเป็น 10:30 นครับจนถึง 2 ทุ่ม
ปิดวันอังคารค่ะทุกวันอังคาร
ปิดทุกวันอังคาร
ที่ต้มยำอมรินทร์